สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อม LG นะครับ ตัวนี้ รุ่นนะครับ สามสอง ซี เอส สี่หกศูนย์ นะครับ อาการนะครับ เอ่อ จอมืดนะครับ ก็คือหลอดติดนะครับ แต่ว่า ไม่มีภาพนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูครับ ครับ หลังจากแกะฝามาก็จะเจอรูปทรงแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมแกะออกแล้วนะครับ ก็ท่านผู้ชมดูที่รูน็อตครับ จะมีแสงสว่างอยู่นะครับ นี่ครับ ก็คือตอนนี้หลอดมันติดแล้วครับนี่ครับ แต่ว่าไม่มีภาพนะครับ ก็คือเนี่ยครับจะมืดไม่มีตัวหนังสืออะไรขึ้นครับ แต่จอ จอหลอดหลอดด้านหลังนี่สว่างนะครับ ติดนะครับ ก็คือจอมืดนะครับ แต่หลอดติด ก็ มาดูนะครับ ก็วัดคร่าวๆนะครับ ก็น่าจะทีคอนเสียนะครับ หรือว่ามีตัวช็อตอยู่นะครับ ผมมาตั้งแค่สิบนะครับ สิบ ดี ซี ครับ วัดฟิวส์นะครับ ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ซึ่งผ่านฟิวส์ ก็มานะครับ มานะครับ ก็คือมันเลยเลย สิบสอง ก็ตั้งเป็น ห้าสิบ ก็ สิบสอง นะครับ นี่ครับ ก็หาดูตำแหน่ง วี จี แอล วี จี เอช นะครับ นี่ครับ วี จี เอช นะครับ ไม่มีไฟนะครับ วี จี แอล นี่ครับ ไม่มีไฟนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวจะมาไล่วัดดูครับว่า เกิดจากอะไรครับ อาจจะเป็น C ช็อตเลย C ดี ซี to ดี ซี เสียครับ เดี๋ยวโอเคครับ เดี๋ยวลองวัดดูคร่าวๆครับ การวัดก็ตั้ง อาร์ คนหนึ่งครับ เน้นเน้น C ตัวใหญ่ๆเป็นหลักและตัวเรียงกันเป็นหลักนะครับ ก็จะมีชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้ เนี่ยวัดได้หมดแล้วครับเนี่ย ก็อาจจะไม่ถนัดนะครับ ก็ดูมิเตอร์นะครับ อย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับ ส่วนมากก็จะขึ้นข้างไม่ขึ้นข้างนะครับ อย่างนี้ไม่ขึ้นนะครับ สลับอาจจะขึ้นนะครับ ก็ดูเปรียบเทียบนะครับ นี่ครับขึ้นข้างนะครับ ตัวนี้ไม่ขึ้นนะครับ ต้องสลับนะครับ ขออภัยในความไม่สะดวกครับ แต่ก็ให้ ฟังเสียงคลิปเปรียบเทียบเนี่ยขึ้นข้างครับ ตัวนี้ครับ นี่ขึ้นนะครับ ขึ้นสุดเกินนะ เดี๋ยวสลับดูครับ อาจจะช็อตนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งช็อต นี่ครับ มีช็อตนะครับ แสดงว่าในนี้ต้องมีตัวใดถึงช็อตคงไม่ช็อตหมดทั้งสี่ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองถอดดูนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวต้องหยุดคลิปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะบัดเกียร์ออก เป่าลมร้อนมาไวดีโอเคครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผลปรากฏว่าเป่าออกมาสี่ตัวครับ ตัวนี้ต้องไปวัดที่กระดาษด้วยว่าแล้วนี่พอโครงเหล็กครับ วัดนี้เดี๋ยวมันขึ้นนะครับ ผมวัดแล้วครับ อาร์ หนึ่งไม่ขึ้นนะครับ วัดตรงนี้ยังขึ้นอยู่ครับ ตอนนี้ก็เล็งมาครับ ที่ ไอ ซี แล้วก็ไดโอดนะครับ ตัวไดโอดตัวนี้ครับทำหน้าที่ครับ เดี๋ยวต้องลองดูครับ ตรงนี้วัดเรายังช็อตอยู่ ตรงนี้เป็นไดโอด ตรงนี้เป็น ไอ ซี เดี๋ยวดูครับสักครู่ครับ ก็สรุปว่าผมลอย C ออกสี่ตัวนะครับ แล้วก็ไดโอดตรงนี้ครับ ก็ยังช็อตอยู่นะครับ ช็อตอยู่ ตอนนี้ก็เล็งที่ ไอ ซี แล้วครับนะครับ ขึ้นอยู่ครับ สลับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวจะถอด ไอ ซี ลอยครับตัวนี้ ที พี เอส หกห้าหนึ่งหกสาม นะครับ ที พี เอส หกห้าหนึ่งหกสาม นะครับ โอเคผมผมจะถอดแล้ววัดดูครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็งานเข้าช่างครับ ก็คือลอย ไอ ซี ออกก็ยังช็อตอยู่ครับ ผมก็ไล่ลอยมา มันเป็นไฟ วี ซี ซี นะครับ ซึ่งวิ่งมาโผล่ตรงนี้ ซึ่งก็เลี้ยง ไอ ซี ตรงนี้เลยครับ ก็ยังช็อตอยู่ครับ แม้แต่ลอย C ตรงนี้ออกครับ แล้วก็ regulate ครับ ไอ ซี สามครั้งก็ยังช็อตอยู่ ก็สรุปว่า ไอ ซี ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับ ก็คือว่าตอนนี้ก็บางท่านก็อาจจะมองว่า เอ๊ะ ทำไมไม่เปลี่ยนออกไปเลย อันนี้แค่แค่หลักการครับ การไล่เช็คหาตัวเสียเผื่อ เวลาสั่งอาจจะหลายวัน ถ้าเราไม่มีของสำรอง เราก็รอหลายวัน ถ้าเราพอซ่อมได้จากสีพวกนี้ช็อตมันก็จะจะไวขึ้นครับ ก็คือสามารถทำแล้วประกอบได้ในวันนั้นเลย แต่อันนี้ก็คือหมดแล้วครับ ผมต้องเปลี่ยนออกครับ เพราะว่าลอยตัวนี้ออก วัดตรงนี้ก็ยังช็อตอยู่ ลอยออก มันคือไฟอ่า วี ซี ซี นะครับ ก็ยังช็อตอยู่ ก็ลายลายมันทะลุตรงนี้ครับ โผล่มา นี่ครับ มันก็วิ่งวิ่งตามลาย ซึ่งจะมีรูตาปลาเล็กๆ ซึ่งจะทะลุเป็นปิ้นสองหน้า ออกมาว่าเข้าไอทรงไอซีอะไรพวกนี้ก็จบแล้วครับ ก็สรุปว่าตัวนี้จำเป็นต้องเปลี่ยนทีคอนนะครับ ยกชุดเลยครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็ได้ทีคอนมานะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันครับ ที่ผมแนะแนวไปก็คือว่าการซ่อมแบบ ถ้าสามารถแก้ไขได้นะครับ ในเวลาที่เรานั่งจับเครื่องอยู่ มันก็ทำมันไปครับ แต่ถ้าหมดหมด หนทางจริงก็คือต้องสั่งนะครับ อันนี้ก็เรื่องปกติครับ แต่บางคนเวลาเช็คเขาไม่ได้เช็คแบบว่าเขาจับเปลี่ยนจับเปลี่ยนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ ครับนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ตอนนี้ใส่ไปแล้วนะครับ ก็คือเปลี่ยนตัวใหม่นะครับ เอ่อไอตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ซิลิโคนครับ มันจะมีฝาเหล็กครอบไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมดูก่อน ฝาเหล็ก ฝาเหล็ก ก็เดี๋ยว เมื่อกี้ก็ลื้ออยู่ครับ แต่ไม่รู้ น่าจะช่วงฝนตกเด็กเก็บไว้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาดูที แต่ว่ามันมีฝาเหล็กครอบไว้อยู่ครับ ก็จะเอาแผ่นซิลิโคนครับ แปะ แปะ แล้วก็ให้ติดฝาเหล็กครับ เพื่อระบายความร้อนครับ ตอนนี้เดี๋ยวมาดูภาพกันเลยครับ เสียบแล้วครับ แบ็คไลท์ติดแล้วครับ สว่างแล้ว ไม่รู้จะมาไหม เดี๋ยวมาลุ้นกัน อ่า มาแล้วนะครับ เอ วี นะครับ มาแล้วครับ มาแล้วครับ ชัดแจ๋ว อ่า ก็สรุปว่า ทีคอนเสียแต่ว่าต้องลองซ่อมดูก่อน ถ้าไม่ได้จริงๆก็คือต้องเปลี่ยน อย่างผมเนี่ยไล่เช็คจนถอดหมดละ จนมาเจอตัวนี้นะครับ ก็บางอย่าง ก็อย่ามา เขาเรียกว่าอะไรอะ มามองกันว่า เอ้ย ของแค่นี้ทำไมไม่เปลี่ยน ที่จริงมันไม่ใช่นะครับ หลักการของช่างคือซ่อม ให้ถึงที่สุด ไม่ได้ค่อยเปลี่ยนนะครับ การจะซ่อมแล้วเปลี่ยน ซ่อมแล้วเปลี่ยน ผมก็ทำได้ครับ จริงๆผมก็ทำได้ แต่การลงทุนก็เยอะครับ ก็เอาตามที่เราถนัดแล้วกันครับ ณ ตอนนี้ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะประกอบแล้วมาลองดูใหม่อีกทีครับ โอเคครับ ขอประกอบสักครู่ ก็มาดูกันนะครับ หลังจากใส่ที่คอนไปแล้วครับ ประกอบเรียบร้อย เปิดเครื่องครับ นี่ครับ
ศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดง
ก็สวยใส
คุณ
งดงามครับ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับ ตัวนี้ แอล จี นะครับก็คือสุดท้ายเปลี่ยนทีคอนที่จริงมันก็เปลี่ยนง่ายกว่าแหละครับ
เดี๋ยวพักกันสักครู่ครับผมช่วงหน้ากลับมาครับ คุณพระช่วย
แต่ว่าผมก็อยากไล่ให้เสียจุดที่มันสามารถ อาจจะซ่อมได้ณตอนนั้นเลย ณเวลาที่แกะเครื่องเลยครับ ก็คง
ตอนนี้คุณพระช่วยขอพักสักครู่ช่วงหน้าไปสนุกกันกับบรรดาวัยรุ่นและเหล่าฝรั่งที่จะมาเรียนรู้เมนูเครื่องจิ้มคู่ครัวไทย
แต่ถ้ามันไม่ได้จริงก็คงต้องซื้อทีคอนนะครับก็คงแบบตามคลิปนะครับ ก็คงจบคลิปเพียงนะครับถ้า ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมทางช่องนครสไตล์เล็ก Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม
จีน้ำพริกกับคุณพระช่วย